Ultra High Speed Internet จาก True Online โทร หนึ่งหกแปดหก Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เปลี่ยนบรรยากาศมาที่เรื่องสวยๆงามๆกันบ้างค่ะ ครั้งแรกที่การรวมดาราสาวสวยที่เป็นไอดอลของสาวๆทั้งหลายมารวมกันมากที่สุด เพื่อสะท้อนความสวย ห้า แบบที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพผิวที่ดี ผิวขาวดูสดใส ผิวที่ดูอ่อนกว่าวัย แม้กระทั่งรูปร่างที่ได้สัดส่วนดวงตาที่น่ามองค่ะ วันนี้นะคะ ก็เลยพาทุกคนมาเผยเคล็ดลับความสวยกับ ห้า ไอดอล ในงาน เซเป้ Beauty Drink Secrets of the Five Beauties เผยเคล็ดลับความสวยกับ ห้า ไอดอล ที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันกันค่ะ
สูตรของซีก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกไอทีได้ด้วย เพราะว่าจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่สมัยนี้ผ่านจากจอคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะต้องเป็นจอแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คือตาเราเนี่ยใช้สายตาเยอะมาก แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตาดีๆด้วย ดังนั้นก็เลยแบบว่าเชื่อมโยงกับอาหารการกินเครื่องดื่มที่เราทานเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องดื่มที่ดูแล้วเนี่ยสามารถช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของดวงตา
คุณหน้าคุณตากันแน่นอนนะคะ สำหรับน้องซีแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งที่ใส่ใจและดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกๆวันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะ
นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของ Isuzu ครับ ในการเปิดโรงงานผลิตรถ Isuzu แห่งใหม่ ณ นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อตอกย้ำความมั่นใจในการเป็นฐานการผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งประธานในพิธีก็ได้รับเกียรติจากคุณอารีพงษ์ผู้ชอุ่ม และคณะผู้บริหารของบริษัท Isuzu มอเตอร์ประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยมิสเตอร์เอช นาเบชิมะ รองประธานบริหารอาวุโส บริษัท มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่น ให้การต้อนรับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ซูซูมุโฮโซอินะคะ ประธานบริษัทอิซูซุมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ในพิธีเปิดโรงงานของอิซูซุใหม่ที่เกตเวย์ซิตี้ค่ะ ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานโฮโซยนะคะว่าการเปิดโรงงานใหม่นี้จะทำให้กำลังการผลิตเป็นทั้งหมดกี่คันต่อปีคะ
トータルできっとよんじゅうまん台になる。
ท่านประธานโฮโซยตอบว่าจะมีกำลังการรวมทั้งหมดนะคะของสองโรงงานนะคะเท่ากับ สี่แสน คันต่อปีค่ะสำหรับกำลังการผลิตเพิ่มต้องดูว่านะคะสถานการณ์ตลาดรถยนต์ในเมืองไทยจะเป็นเช่นใด แล้วก็สถานการณ์ตลาดนะคะของตลาดส่งออกต่างประเทศจะเป็นเช่นใดด้วยณขณะนี้ท่านประธานคาดว่ากำลังการผลิตส่วนเพิ่มนี้จะแบ่งได้ประมาณครึ่งครึ่งและทางกลุ่มอิซูซุจะพยายามอย่างเต็มความสามารถนะคะที่จะแก้ปัญหายอดค้างส่งมอบให้ได้เร็วที่สุด ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิเดยุกิ นาเบชิมะนะคะรองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mitsubishi Corporation บริษัทแม่ของ ตรีเพชร Isuzu Sales นะคะก็อยากจะเรียนถามนะคะมิสเตอร์นาเบชิมะถึงการเปิดตัวในตลาดต่างประเทศนะคะซึ่งทยอยเปิดเป็นลำดับเนี่ยว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปซึ่งกำลังประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้ค่ะ
はい、あのー今 D バックスっていうかそのピックアップっていうのはここからタイから。
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งเลยนะคะถึงแม้ว่ายุโรปจะประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแต่ปฏิกิริยาจากตลาดนั้นดีอย่างคาดไม่ถึงนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมิสเตอร์นาเบชิมะมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ありがとうございました。
ขอบคุณมากครับ
และด้วยมาตรฐานการผลิตที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้สามารถเพิ่มศักยภาพในการผลิตรถปิกอัพและรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการขยายตัวและความต้องการไปสู่กลุ่มผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีครับ ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การรับฟังความคิดเห็นสาธารณะได้ถูกยกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น ด้วยการนำเอานวัตกรรม ด้านระบบการประมวลผลข้อมูลและอินเทอร์เน็ต มาใช้ในกระบวนการ จนเกิดเป็นช่องทางใหม่ในการรับฟังเสียงของประชาชน Public Online Participation โครงการนำร่องในการจัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนากระบวนการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในกิจการโทรคมนาคม โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เอ็น บี ที ซี หรือกสทช ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ facebook dot com slash pop dot n b t c คือศูนย์กลางในการรับฟังความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ ที่เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะภาคประชาชนนั้นได้แสดงความคิดเห็นและยังเสนอแนะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการกำกับดูแล ทั้งในด้านของการจัดสรรและการบริหารคลื่นความถี่ การใช้งานที่เท่าเทียม ตลอดจนสิทธิต่างๆของผู้บริโภค โดยระบบอัจฉริยะ โดยทีมผู้พัฒนาระบบประเมินคุณภาพสื่อออนไลน์ เว็บไซต์ ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสื่อสังคมออนไลน์ facebook dot com slash pop dot n b t c จะเป็นเหมือนเครื่องมือของภาคประชาชน ในการขับเคลื่อนภาคโทรคมนาคมของประเทศไทยให้ก้าวเดินไปข้างหน้า ร่วมคิดร่วมกันป๊อป Public Online Participation by เอ็น บี ที ซี ร่วมสร้างสรรค์โดย กสทช.
แน่นอนกับงานมหกรรมสินค้าไอทีส่งท้ายปี Commart Comtech Thailand สองพันสิบสอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ห้ามพลาดกับความกระหึ่มทั้งเรื่องของเทคโนโลยี และสัมผัสแรกของนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งแท็บเล็ตแบบ Hybrid Smart Device ไปจนถึงระบบปฏิบัติการ Windows แปด แล้วพบกันครับ